เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงสำหรับโน๊ต วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ทายาทหมื่นล้านและผู้เป็นเจ้าของหัวใจ และเจ้าบ่าวของนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดแม้เรื่องราวเริ่มต้นความรักจะเจอดราม่ามานับไม่ถ้วน แต่ทั้งคู่ก็จับมือกันฝ่าฟันและในที่สุดก็ได้ใช้ชีวิตคู่ เข้าพิธีแต่งงานแล้วเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ท่ามกลางคำยินดีมากมาย สำหรับโน๊ต วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์นั้นต้องบอกว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เป็นลูกชายคนที่สองของครอบครัว และเป็นน้องชายของน็อตวิสรุตรังษีสิงห์พิพัฒน์สามีของซุปตาชื่อดังชมพู่อารยาเอฮาเกต ครอบครัวทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตอุปกรณ์แสงสว่างอันดับหนึ่งของประเทศไทย บริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทย และมีอีกหลายบริษัทในเครือ ซึ่งปัจจุบันโน้ตช่วยครอบครัวบริหารธุรกิจดังกล่าว และเป็นหนึ่งในนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงมากความสามารถ ส่วนด้านการศึกษาเรียน high school ที่ออสเตรเลีย ปริญญาตรีสาขาวิศวะเครื่องกล มหาวิทยาลัย University College London ปริญญาโทสองใบ ได้แก่สาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยคิงตัน และหลักสูตรปริญญาบริหารธุรกิจ มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัย Imperial College London ประเทศอังกฤษ ส่วนความรักโน๊ต วิเศษก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีในวงการบันเทิง ในฐานะคนรักของซุปตาสาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ และปูไปรยาลุนเบิร์ก แต่ในที่สุดเจ้าตัวก็ตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่กับนางเอกหน้าใสแพทริเซีย กู๊ดหลังจากคบหาดูใจกันมานานหลายปี จนสามารถพิชิตใจของสาวแพทริเซียให้เป็นเจ้าบ่าวและเป็นคู่ชีวิต ตอกย้ำการพิสูจน์รักแท้ที่แม้ระหว่างทางจะเจออุปสรรคไปบ้าง แต่ก็จับมือกันแน่นพอที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ